สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม
ร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้วว่ะ โอ้จะกระตุกปะเนี่ย โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม เราก็กลับมาอยู่กับเกมที่เราคุ้นชินแล้วก็รักที่สุดต่อให้มันจะแหลกแค่ไหนเราก็ยังจะฝืนเล่นนี่ผมโหเปิดมาแล้วเจอเลยเหรอยังพูดไม่จบเลยนะเพื่อน โอ้โหแล้วช็อตแม่นแล้วนะเนี่ย มาเจอ The Doctor ครับผมขออธิบายสำหรับมือใหม่ครับผมสำหรับ คนที่จู๊คด็อกเตอร์นะครับผมขอแนะนำว่าอย่าวนเป็นพวกแบบ safe zone พวกอะไรนะผมไม่แนะนำให้วนนะผมแนะนำให้ฉีกนะ โอเคโหเปิดมาก็เอาเลยอย่างนัวเลยครับ กระโดดไปก่อนเอาดักแล้วกระโดดไปกระโดดกลับไง step ลักไก่ฉีกเลยครับผม คือฉีกได้ฉีกเนี่ยผมถ้าเจอ The Doctor เนี่ยเพราะว่าเราไม่สามารถวนเขาได้เลยนะถ้าเจอแบบคนช็อตเก่งๆแบบนั้นนะ เฮ้ยผมว่าถึงแล้วเนี่ย น่าจะได้นะ ส่งไปเลย เขาจะลงรูหรือเปล่าไม่รู้ไปก่อน น่าจะลงรูถ้าลงรูไม่น่าทันนะ โอ้โหไม่น่าทันละนี่เอาไปก่อนหนึ่งทีฉีกกลับบ้านเล็กครับผม ฉีกกลับบ้านเล็กน่าจะเล่นได้ง่ายกว่านะ โอเคมองหลังด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เขามีไฟติดตูดแล้วด้วย ไฟแดงจะติดตูดแล้วนะผมก็เราจะโดนหลอกไฟได้ง่ายมากขึ้นนะ เราพยายามมองหลังเยอะๆนะ เอ้ยไม่โดนเพื่อนไม่โดน ฉีกขึ้นนี่เลย ขึ้นนี่เลยไงจุดไฮไลท์ของเรา combo เขาพังเหรอได้ยินเสียงพังนะผมอุ้ยไม่เอาเหรอไม่เอาหรือหลงอะไรกันครับเนี่ย น่าจะไม่เอามากกว่านะผมโดดเรียกไปก่อน โอเคเขาพังจูเด็กตรงนี้ไปไม่ใช่จูเด็กดิพังประตู เดี๋ยวผมจะวิ่งไปปั่นตรงแท้งน้ำก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยเหมือนจะมาว่ะเฮ้ยโหเอาจริง <laughs> มา เขายังไม่ละเลิกว่ะทุกคนเราต้องหาที่เล่นแบบเหมาะๆละ ไปไหนได้วะเนี่ยอุ้ยโอ้โหแล้วช็อตโดนด้วย เดินดักเลยปะเนี่ย โอ้โหแล้วเดินดักจริงด้วยไปไงดีปะเนี่ยโอ้ยโหติด แย่ละ แย่ละ เนี่ยเห็นปะถ้าเราวนแบบนี้เราจะเล่นยากได้ผมเข้าไม้เฮ้ย <laughs> โอ้ตีทะลุอย่างนี้เลยเหรอตรงนี้เขาแบบ น่าจะไม่ยอมแก้หรือว่าตั้งใจให้มันเป็นอยู่แล้วอะมันเป็นนานมากเลยผม ตีทะลุเฉยโอ้แบบนี้ก็ไม่ไหวนะเพื่อน สวย โอ้เขาเอาคนข้างบน เอาคนข้างบนเลยโอ้โหลิ้นพัน ลิ้นพันแบบนี้เออกระตุกแล้วเนี่ยโอ้โห นึกว่าจะหลุดเกมโอเคฮิวก่อน ผมต้องสะบัดหลุดก่อนนะ คือถ้าเจอตัวนี้ผมรำคาญที่เราต้องมานั่งสะบัดหลุดเนี่ย คือถ้าเราติดขั้น3เราก็จะไม่สามารถใช้พวกไฟฉายอะไรได้เลยนะ เดี๋ยวเราต้องมานั่งสะบัดหลุดออกเคลียร์หัวไงแล้วก็ค่อยถึงจะฮิวเพื่อนได้นะ เพื่อนมันจะโดนไล่อยู่ซ้ายบนปะหลังบ้านใหญ่ตรงนั้นผมว่าไม่มีไม้แล้วตรงนั้น <laughs> อาจจะเล่นยากนะ ตรงนั้นนะ บอกให้เราต้องรีบฮิวก่อนตอนนี้เหลือ4เครื่องนะผมว่าน่าจะพอได้อยู่ ผมเพิ่งโดนแขวนไปเฟสแรก แล้วก็เครื่องที่2ก็น่าจะใกล้เสร็จละ ดูจากสัญลักษณ์ที่เพื่อนปั่นอยู่นะครับผม โอเคเขาล้มไกลแบบนี้ผมต้อง ขึ้นไปปั่นบนบ้านใหญ่หน่อย โอเค ปั่นตรงนี้น่าจะพอได้นะแต่ว่าผมกลัวว่าเขาจะเดินมาแน่ๆวะเนี่ยเสามันอยู่ใกล้เกิน หัวใจมาวะผมว่ามาแน่ๆนี่ไงของจริงโดดเลย โอเคโดด พังเครื่อง เฮ้ยเหมือนจะมีพังเครื่องเร็วปะ พังเครื่องเร็ววะเมื่อกี้ได้ยินเสียงแบบเหมือนพังเครื่องเร็วเลย โอเคเขาตามผมมาทุกคน ถึงเวลานัว ต่อเลย โอ้โหช็อตไกลเกินฉีกเลยครับผม นี่นะผมแนะนำว่าให้ฉีกไปเรื่อยๆนะผมไม่ขอแนะนำว่า <laughs> ให้วนนะเอ้ยโหติดมองแต่หลังไง มองแต่หลังตรงนี้มี combo นะผม พับไปเลยเดี๋ยวไม่ได้พับนะ พับไปเลยเดี๋ยวไม่ได้พับ ล็อกเราไปหนึ่งที ใจเย็นแล้วก็ combo ตรงนี้ได้ครับผม โอเคช็อตมาดูขีดนะผมดูขีดเห็นปะเห็นขีดปะ นี่ไงจะทำให้เราสามารถจู๊ได้ง่ายมากขึ้นนะผมโหช็อตไม่น่าได้แล้วทุกคน น่าจะโดนตีไปเนี่ย หลอกโดด ไม่ได้วะ รอบนี้ไม่ได้ รอบนี้เขาไม่หลงรอบนี้เขาไม่หลงหลอกได้ครั้งเดียวนะคนเนี้ย โอเคฉีกเลย ยังตามอยู่นะ ผมฉีกขึ้นบ้านใหญ่เลยดีกว่า ทำไมผมไม่เล่นไม้บ้านเล็ก <laughs> ผมไม่อยากวนนะทุกคน เอาไงวะโอ้เครื่องนี้ติดแล้วผมขึ้นไปล้มข้างบนดีกว่า น่าจะพอล้มได้อยู่ โอเค ไม่น่าจะรอดแล้วทุกคนผมต้อง <laughs> โหไม่ทัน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 เฮ้ยทำไมผมไม่โดดหน้าต่างอ่ะลืมโดดหน้าต่าง <laughs> ลงหลุมก็ได้วะ โหเฮ้ย มาไงอ่ะอุ้ยโห เอ้ารอดเฉย จังหวะอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห อยู่ก็บังเอิญบังเอิญเกิน บังเอิญเกินโหรอดได้ไง เพื่อนไปอยู่ในนั้นได้ไงวะเพื่อนปั่นเสร็จแล้วเพื่อนก็เข้าไปอยู่ในตู้ โห timing อะไรกันครับเนี่ยเคลียร์หัวกันแล้วกัน รีบเคลียร์ก่อนเขาน่าจะไล่เพื่อนต่อนะผมเพราะว่าขาแมงมุมเพื่อนขยับ แล้วก็ รีบเคลียร์ก่อนเราจะได้ไปปั่นไฟโอเคเหมือนเพื่อนจะปั่นไฟตรงนี้นะผม นี่ไง2คนเลยฮิวไว้ก่อนเพื่อน2คนฮิวเร็ว สวยตอนนี้เหลือแค่1เครื่องเนี่ยผมว่าโอกาสชนะเราเยอะมากๆเลยนะ ผมก็ยังไม่โดนเฟส2ด้วย รีบฮิวก่อน โอเคเพื่อนรุมฮิวอะไรรุมฮิว คนนั้นจูให้อยู่นะ เครื่องน่าจะอยู่ตรงแถวแถวบ้านเล็กอะฝั่งนู้นอะฝั่งขวานะผม เราต้องไปปั่น เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าเครื่องอยู่ตรงไหนกันบ้าง โดนช็อตรัวๆคือถ้าเจอด็อกเตอร์ที่แบบช็อตเก่งๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นยากมากๆเลยนะเฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้วะ คือแทบจะวนไม่ได้เลยอะคนที่ช็อตเก่งๆอะ คือเป็นตัวที่เก่งเอาเรื่องอยู่อะด็อกเตอร์อะเฮ้ยลงไม้อะ พับเลยโอเคสวย รอส่องเรียบร้อยได้ปะเนี่ย ไม่หันหน้าเข้าแพงโอ้โหไม่ทันเอ้ยโอ้โหตัวติดตัวมันติดเฉย ไม่ทันหรอกทุกคนไม่เป็นไรเราไปส่องตรงเสาก็ได้ ส่องตรงเสา ยิงเข้าไป สวยจีไปแล้วครับก็ดึงครับผมจังหวะนี้เอ้า ตีโดนเพื่อนเฉยอันนี้ก็สวยดิ น่าตีซ้ำเลยตีซ้ำเลยตรงนี้เอาไงเพื่อน ช็อตเหรอ ไม่โดนอุ้ยโหไม่น่าได้ ง้างมาไกลเลยเอาแล้วเพื่อนมาอยู่ตรงนี้โอเคฉีกให้แล้วกัน ฉีกให้แล้วกัน โหเอาบ้านเล็กเลยเฮ้ยเหมือนเขาจะไปเอาเพื่อนโอเค ไปเอาเพื่อนเฉยวะทุกคนเรียบร้อย รอสองแล้วเนี่ยผมว่าเขาน่าจะหันหน้าใส่กำแพงแน่ๆว่ะ ดูกำแพงมันอยู่ใกล้ขนาดนั้นนี่ไงชัดเจนหันหน้าใส่กำแพง โอ้โหเฮ้ยโอ้แท่งหลังเหรอแท่งหลังแบบนี้ก็ม็อกดิครับผมตอนนี้เครื่องเห็นปะเครื่องตอนนี้เพื่อนจะปั่นเสร็จนะผมมีอะดรีนาลีนโอเคสวย พับเลย พับเลยพับเลย ไปเพื่อนผมจีไว้ให้ จียาวๆเลยจียาวๆ จียาวๆมานี่มา เอากับผมหน่อยไหม ผมต้องยืนให้เพื่อนเปิดประตูก่อนตอนนี้มีคนเปิดประตูละ ยืนรอครับผมเฮ้ยดักดักดัก ดักนะขึ้นมาละโดนโอเคตัวนี้สามารถจุกคอมโบได้นะแต่ว่าอาจจะได้ไม่นานมากนะผม <laughs> ขอแนะนำว่าให้ใช้ครั้งสองครั้งก็พอ โอเคประตูนี้เปิดหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าประตูนี้เอ้ยประตูนี้ไม่เปิดโอเคสวย วิ่งเลย น่าจะรอดนะผมน่าจะรอดน่าจะรอดแบบนี้ก็ TTC 72ได้ไหมโอ้โหไม่ได้วะ ไม่ได้วะทุกคน โอเคแบบนี้น่าจะรอดแล้วนะผมคิดว่า ไม่น่ามีอะไรผิดพลาด ฮิวหน่อยไหมโอ้ยเข้ามาวะโอเคออกเลยแล้วกัน โอเคเราจะได้แต้มผมว่าน่าจะได้แต้มจุกเอาเรื่องอยู่นะ มาปะเนี่ย มา อยู่ไหน ผมเรามีชิงแล้วแบบติดหนืดด้วยไงชิงแล้วติดหนืด จุกไงวะเนี่ย ทางไหนอุ้ยโอ้โห เอ้ยโอ้โหหลอกหนึ่งที หลอกมาหลอกกลับไม่โกง หลอกมาหลอกกลับไม่โกงอุ้ยอ๋อ คนนี้มันเอาเรื่องคนนี้เอาเรื่อง ฉีกเลย เอาไงชิง ชิง ฮักเทคหรือเปล่าใจเย็นเพื่อน ใช้รถในการบังนะผมใช้รถในการบังนะ โอ้ยโอ้ย ผมแนะนำว่าถ้าจูเดอะไบค์นะหาอะไรบังตัวไว้ด้วยนะ จะได้แบบไม่โดนชนง่ายๆจากปะโอ้โหอุตส่าห์โดดช้าๆ ต้องพับอ่ะทุกคนผมต้องพับ safe พับ safe ไปเลย ส่องตาแตกไปหนึ่งทีเฮ้ย แอดออนแดงปะเนี่ย แอดออนแดงปะเนี่ยชนไม้ทีเดียวแตกอะ เออชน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  ใจเย็นเพื่อนเอาไง เออ เขาแบบ step รถไง step รถ เจอเพื่อนเหรอหรือยังไง น่าจะเจอเพื่อนเนี่ยผมเอาแล้วเพื่อนพับไม้ไปเลย ผมมียกไม้อยู่ไม่เป็นไรเพื่อน น่าจะพังอ่ะ โอเคผมฉีกออกแล้วกัน ไปตรงแมททึบที่เดิมที่เก่าของเรา เอาแล้วเพื่อนวิ่งตามผมมาทำไมวะเนี่ย เอาไงโอ้โห เพื่อนมาเล่นฝั่งนี้ผมมาเล่นตรงนู้นก็ได้ โอเคฉีกกลับไปได้ผมเพื่อนมาเล่นตรงแมททึบตรงนี้ เรียบร้อยล้มไปก่อน ล้มไปก่อน ผมว่าตอนนี้เราเริ่มจะเสียเปรียบแล้วขอยกไม้ก่อน โอเคจะได้แบบกลับมาใช้ได้อีกรอบ เราต้องรีบปั่นว่ะทุกคนผมไม่ได้เอายืดหยุ่นมา อาจจะปั่นช้านิดนึงนะ คือถ้ามียืดหยุ่นเราก็จะปั่นเร็วมากขึ้นเพราะเราปั่นคนเดียว เฮ้ยมาปะเนี่ย ของจริงมาแล้ว ฉีกก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมเจ็บอยู่อะ ไม่อยากเล่นแมททึบเลยเฮ้ยเขาเลยไปไหนวะละเฮ้ยเราเจอเพื่อน ต้องไปช่วยหรือเปล่า ต้องไปช่วยหรือเปล่า มีคนวิ่งมาปะโอเคเหมือนจะมีคนวิ่งไปนะผม งั้นผมขอปั่น เฮ้ยโหอยู่ตรงนี้ ห่อมา เข้ามาไงแล้วเอาผมเลยแล้วผมโดนจริงเดี๋ยวไปโดนกลับสเต็ปลักไก่ ส่องไฟหน่อยไหมเพื่อน โอ้โห สองอย่างนิดนึงแต่ได้อยู่เฮ้ยเดินถอยหลัง โอ้โหเกือบโดน <laughs> ดีนะที่เขาแบบเพิ่ง ติดไฟฉายแล้วก็เพิ่งหายนะ เอาผมจริงเหรอเพื่อน ชูสเต็ปรถนะ จากสเต็ปรถไหม เอาไง เอาไงเพื่อนอุ้ยโอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอเค ทั้งวันทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืนนะผมเก็บลายไง ผมต้องพับอ่ะทุกคนเกือบไปก่อนยัดไม้เหรอ เปรี้ยงไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหไฟฉายเหลืองนี่ใช้อย่างคุ้มนะ พอเอาไฟฉายม่วงหรือว่าแบบแอดออนจัดเต็มนี่ไม่ค่อยได้ใช้เลยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นนะเพื่อน เอาไงฉีกเลย ใครจะวนก็วนนะผมไม่วน ฉีกไปหาตรงที่แบบโล่งๆเล่นดีกว่านะผม เพราะว่ากลัวแบบโดนหลอกไฟไง โอ้ตรงนี้โล่งจัดว่ะน่าจะชิงแน่ๆ ชิงปะ ชิงมาแล้วผมก็สวนกระแสใจเย็นเพื่อน สเต็ปสวนกระแสไงเพื่อน ไปไหนวะเฮ้ยโอ้โหไปนู่น อะไรแวบๆอะไรแวบๆไปก่อน โอ้โหมันนัวจัดเลยวะทุกคน กระตุกอีก ออกไปเจอเพื่อนโอเคตอนนี้เราก็ต้องไปปั่นไฟตอนนี้เหมือนจะเครื่องได้เยอะหนึ่งเครื่องแล้วนะผม เครื่องปั่นเพื่อนปั่นอยู่ เราก็ปั่นน่าจะพอได้อยู่ ส่องไฟได้ปะไกลเกินปะวะอย่าเพิ่งอุ้มนะ อย่าเพิ่งอุ้มเพื่อนโอ้โหอุ้มเร็วเกินไม่น่าถึง เพราะว่าเป็นไฟฉายเหลืองด้วยไง โอเคตอนนี้เหลือแค่หนึ่งเครื่องนะผมเราอาจจะ เนียนปั่นได้นะเพราะว่าตอนนี้เราน่าจะจุกพอสมควรละ ประมาณนี้ก็น่าจะได้ บวกหนึ่งแล้วแน่ เออมาปะโอเคฉีกผมก็ไปดึงเลย ฉีกก็ขอดึงหน่อยขอแต้มดึงเฮ้ยเพื่อนอ๋อดึงไม่ทัน ฮิวเลยก็ได้ มาดึงไม่ทันผมก็ขอฮิว เขาไปไล่เพื่อนอยู่บ้านเล็กเนี่ยผม แม่ทึบโอ้จุกมัน เหมือนเขาจะหันหัวกลับมาทุกคน ไปก่อนแล้วกัน <laughs> อ๋อกลับมาเฉย ดูเพื่อนจุก เอาไง โดนหนึ่งทีแน่ๆผมว่า โอ้เรียบร้อยขอฮิวก่อนแล้วกัน เพื่อนเอา โอเคฮิวกัน สวย ผมต้องไปปั่นไฟหรือเปล่าเราพับไม้ไปเลย เครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนั้นอะ ผมอยากไปปั่นตรงนั้นมากๆเลย เราส่องให้ก็ได้ โอ้แล้วเขามีไอ้นี่นั่นเนี่ย เขามีแบบ ชิ่งหนืดไงชิ่งหนืด จุกยากนิดนึง โดนปะไม่โดนเฮ้ยตรงนี้ก็มีเครื่องนี่หว่า โอเคตรงนี้ก็มีเครื่องผมสามารถปั่นตรงนี้ได้ เดี๋ยวรอให้เขาไปก่อน แต่ว่าเขา <laughs> เล่นตรงนี้ <laughs> รอส่องให้ รอส่องหน่อยขอส่องหน่อยเพื่อนสักทีหนึ่ง ขอสักเปี้ยงก่อนสักเปี้ยง คือตีอะไรของเขาอะฆาตกรก็แบบ ตียัดมาย้ำๆโอเคน่าจะไปละ ฉีกเลยโอเคโอ้ยทิ้งปะ โอ้เหมือนจะทิ้งเนี่ยผม งั้นเราก็ปั่นเครื่องนี้เลย โอเคปั่น2ความเร็วระดับ2เท่า ตอนนี้เครื่องผมน่าจะได้น้อยอีกเครื่องนึงก็ได้เยอะแล้วนะ มาปะเนี่ย โอ้มาเขาห่วงเครื่องของทุกคนแต่ไม่เป็นไรมีคนปั่นแยกอยู่ มีคนปั่นแยกอยู่นะ โอเคสวย มีโนวันหรือเปล่าวะเนี่ย กลัวมีโนวันเหลือเกิน รอ ผมว่าผมแกะโทเทมเล่นก่อนเอาแต้ม ร้อยเรายังไม่ตายนะผมเรายังสามารถช่วยได้อยู่ ประตูนี่โอเคเปิด2คน น่าจะเปิดบนกับ LT เดี๋ยวผมน่าจะมีอยู่ซ้ายกลางอันนึง ขอหาโทเทมก่อน โทเทมน่าจะมีตรงนี้โอเคมีจริงด้วยแต่ว่า ช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน มันจะเสียเวลานะ ไหนๆแต้มโทเทมผมก็เต็มละ ประตูน่าจะอยู่บนแล้วก็ตรง LT เนี่ยผม โหเราเปิดเลยเหรอ เปิดแบบนี้ช่วยไงวะเนี่ย ต้องมาหลายๆคนอะ คือคนเดียวไม่ได้แน่ๆอะโอเคเราเจอหนึ่งคนนะ มีหนึ่งคนมา ผมจะหลอกล่อให้ <laughs> หลอกล่อ หลอกล่ออุ้ย โดนสวย ผมก็วิ่งเลย <laughs> วิ่งเลยจังหวะนี้ น่าจะทันอยู่ โอเค ก็จะชิงมาไปเนี่ยถ้าชิงมานี่อาจจะไม่ทัน โอเคแบบนี้ทันครับผมเขาพังไม้ สวยเลย ดีๆครับผมส่องไฟให้เพื่อนเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยบอดเรียบร้อยโอ้โหดีนะที่บอดถ้าไม่บอดเนี่ย <laughs> อาจจะไม่ได้ออกด้วยซ้ำแล้วน่ะ โอเคครับผมจีดี
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้